โอ้มามุดเก็บกาแฟกันวันนี้เออแอดมินพามาเที่ยวเก็บกาแฟ
กาแฟสวยสดๆจากต้น
ที่กาแฟสวยสดๆเลยใช่ไหมจากต้นเลย
สวยมากเลย มาน้องเนาะเต้าหมื่นเนาะเลี้ยงเข้าเนาะ
โอ้มันมันมันถึงถึงแน่นถึงแบบนี้มันก็สนุกดีกว่าที่มันโล่งๆเนาะ
นี่เพชรมาทายยายนี่ยายยายมีตะกร้าไปส่วนตัวแล้ว
อาจจะกล้าส่วนตัว ไหนๆก็มาช่วยเขาเก็บแล้วอย่าอย่าเป็นลักษณะการเป็นอุปสรรคเขานะต้องทำมาหากินช่วยเขานะ ต้องเก็บให้ได้เยอะนะพี่กี้พี่ก็บอกว่าร้อยกว่าโลทุกคนมาวันนี้ต้องได้ร้อยกว่าโลนะ
โอ้โลละเท่าไหร่หกบาทก็ได้หกร้อยนะเนี่ย
วนวนวนที่เขาอยู่ครับ หมูเฮาไผ่ใครมาฮับจ้างกิโลใดก็พี่
โอ้เป็น
หกบาท
บาท กิโลหกบาทนิ้วมาเลย
ต้องคัดนะ
โอ้นิ้วนี่ละเอียด
คัดเอากับสีแดงนะ
วันนี้ได้หลายปัด
คัดเอาสีแดงเหรอ
เจ้าสีเขียวไม่เอา
โอ้ตายอันอันหลงร้อยมันตายแล้ว ไม่หมุนลุงต้นเหรอ
มุดไปทางไหนได้เนี่ย
แกนแดงเหรอ
ขอมุดหน่อยขอมุดหน่อย
เดี๋ยวแกนแดงแกนเขียวกระติดปุ่มกับคัดออก
เออดำกะเออนั่นกะ นี่พี่กระสอบนี่ทางนู้น
โอ้เนี่ย กระสอบนี่ไง
เออนี่ไงที่แม่เลี้ยงเนี่ย
อ๋อของแม่เลี้ยงนี่มันเป็นแม่เลี้ยงใช่ไหมแม่เลี้ยงเจ้าของสวนใช่ไหมโอ้ยินดีต้อนรับครับผมขออนุญาตนะ
เออ
ขออนุญาตนะ
เอาเนาะสีเขียวนะ
วันนี้พาเอ่อท่านประธานพามาเขาเรียกว่าพามาอยากให้ช่วยกันแบบโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวของ
อ่า
จังหวัดพะเยาของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา
เป็นเป็นแหล่งกาแฟของ
แหล่งท่องเที่ยวชุมชนหมู่บ้านผาแดง
พะเยาครับ
แต่มันสวยจริงๆนะขาขึ้นมานะเอ่อท่านประธานเนาะ
ครับ แม่มาดูลูกสดๆตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
ที่เขาใส่กระสอบไว้นะ เนี่ยครับ เอาไปสีแบบที่ลงสีเมื่อกี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปสี
ส่วนตัวนี้จะเป็นกาแฟดำ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำเป็นกาแฟดำแต่เป็นอีกเกรดหนึ่งนะ
ครับ ครับ
อืม โหยกี่ไร่นะแม่เลี้ยง
สามไร่ค่ะ
สามไร่ของแม่เลี้ยงคนเดียวเลยใช่ไหมแต่แถวนี้เขามีกี่เจ้าอ่ะ
มีสองเจ้าค่ะ
มีสองเจ้าฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ใช่ไหม
มีของ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มีสองเจ้าฝั่งเขาก็มีอีกเจ้าสามเจ้า
อ๋อมีสามเจ้า
ของคุณหลวงซิดอยู่ตรงไหนครับ
คือปะฝั่งนี้
ที่กันเนี้ยครับของอ๋อล่ะ คุณหลวงศิษย์ก็คือเป็นเป็นพี่ของพี่ทรงดำที่สวนนี้นะครับ
อ๋อพ่อหลวงซิดอ๋อ
แต่พอดีวันนี้แกไม่ได้มา
ดกนะคะเม็ดใหญ่ เออ เม็ดงามนะที่ดูนะ
ก็ต้องทำให้ได้แบบคุ้มค่ากับการมาเด้อวันเนี้ย อ๋อสรุปแล้ววันนี้เราจะได้มาทั้งวันใช่ไหมเนี่ย
ตรงนี้
ไม่เป็นไรหรอกถือว่ามาคุ้มแล้ว
ยังคนนี้ด้วยเหรอ
แล้วหล่นหล่นหล่น
เออ ให้มันถูกเลยจะได้ของเขา ตัวเอานี่ใส่นี่เอาน้อง ผมเพิ่งเก็บบนโต๊ะนะ
คุณแม่จะได้เลยกี้นะ
คนเอาตวงจะอีอ่ะ มันหมดตวงหมดได้อ่ะ
อ้าว
ของเราไงพี่ทรงทำให้ไล่ในใจ <laughs> ผมฟังนะ
เก็บกาแฟเก็บกาแฟครับผมนี่แหละลูกลักษณะ เชอรี่ โอเคขอบคุณครับผม
พี่ กดหรือบ่กดอันนี้นะ
หืม อ๋อเออ
ครับที่สักกันน้อยเดียว
โอ้อันนี้ก็ถือว่าสุกดีแล้วนี่ ถือว่าสุกเยอะแล้ว
แต่พัดก็เสียดายนะพี่เนาะ
เออเก็บ
ครับก็เสียดายมัน
เออเก็บแก่ กาแฟอันนี้เนี่ยเชอรี่นี่เชอรี่เชอรี่ สีแบบนี้เรียกเชอรี่ ของกาแฟ
ลูกโดก
โอ้
ขอลองซิปรถทีก่อน
เนี่ยของเขาเก็บไม่มีเม็ดเขียวเลย นี่แหละเขาเรียกมืออาชีพ
ตอนนี้สมัครเล่น
อันนี้ กาแฟ
โอ้ต่อ
กาแฟที่บ้านผาแดงโดยมือสมัครเล่น
ผมได้นี่
โหนี่นี่ขนาดมือสมัครเล่นสมัครเล่นยังได้ขนาดนี้
เขาไอ้กี้นี่รู้นี่
โอ้โหแบบ ดูทุกคนกาแฟเมืองไทยกาแฟพะเยา กาแฟบ้านผาแดง
แม่ใจ
แม่ใจอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาอันนี้มือสมัครเล่นครับ อ่า ไม่ต้องเปิดหน้านะ